สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ ก๊อกก๊อกนิวอยู่กับน้องธรรมะนะครับนี่ชื่อน้องธรรมะวันนี้มาวัด น้องธรรมะมาจากจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีครับ วันนี้มากับใคร
มากับแม่ครับ
มากับคุณแม่ มาทำบุญกับหลวงพ่ออะไร
พ่อชุมพร
หลวงพ่อชุมพรนะครับนี่ครับ วันนี้จะมาทำบุญ กับหลวงพ่อชุมพรที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ นี่ เตรียมมาถวายสังฆทาน เมื่อวานคุณแม่ถูกเท่าไหร่
100,000
100,000
แต่งวดที่แล้วถูก500,000
โอ้โหงวดที่แล้วถูก500,000โอ้ครับโชคดีมากๆเลยนี่ครับ มากับคุณแม่2 คนนะครับ มาจากจังหวัดจันทบุรี นำปัจจัยมา ถวายหลวงพ่อด้วยนะครับโชคดี นะครับ ถูกหลายแสนเลยนะครับ เมื่อวานนี้พอ ตัวเลขออกมา แล้วก็โทรถามทางผมเลยนะครับว่าเดินทางมายังไงมากราบหลวงพ่อก็รีบมากันสองแม่ลูกนะ เก่งมากเลย เก่งมากเดี๋ยวรอกราบหลวงพ่อนะครับถวายสังฆทานกับหลวงพ่อเนี่ยเอาไปถวายกับหลวงพ่อนะครับ นี่ครับวันนี้วันที่2นะครับ2 ธันวาคม 2566 ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลก็มาร่วมทำบุญถวายสังฆทาน ตอนนี้ถวายภัตตาหารเรียบร้อยแล้วครับ
เจริญพร ญาติโยมแล้วก็สังฆทานกันเลยนะถวายสังฆทานแล้วก็รับพรเลย
ต่อคิวไปเลย
เดี๋ยว วันนี้จะ มี งานอยู่ มีทุกวัน มีงานทุกวัน มาหลายที่กรุงเทพก็มี โยมที่มาจากกรุงเทพจะกลับกรุงเทพวันไหน กลับโน่นนั่งอยู่ตรงนั้นจะกลับวันไหน กลับพรุ่งนี้บอก เมื่อรืนนี้มากรุงเทพก็หลายกลุ่มอยู่นะโยมที่อยู่มาจากกรุงเทพหลายกลุ่มอยู่ นอกนั้นก็มาจากที่กาฬสินธุ์ขอนแก่นก็มีขอนแก่นมีไหมขอนแก่น
บอกเลย บอกเลยมาจากไหน มาจากจันทบุรี
ขอนแก่นมีเยอะขอนแก่นมาทุกวันนะเยอะทุกวัน
บอกอาจารย์ได้มาจากจันทบุรี
วันที่ ก็อยู่วัดวันที่13จะลงไปกรุงเทพ วันที่13น่าจะไปประมาณสัก 3-4 วัน ไปที่ปทุมธานี วัดป่า เลิศธรรมนิมิตร นี่ เคยไปพักอยู่มี ญาติโยม นิมนต์ไปหลายที่ แต่ว่าก็จะ พักอยู่ที่ปทุมธานี โยมนี่เก่งนะขับรถมาจากกรุงเทพ เก่งมากเลย พอดีจะให้ช่างเขาเอาไม้ลงจะทำสิ่งปลูกสร้าง โยมก็ทำบุญมาก็มีทุนทรัพย์ ทำ เดี๋ยวให้โยม ถูกหวยเยอะๆก่อน จะได้เสร็จไวๆลอตเตอรี่เลย
สาธุ
จะได้เสร็จไวๆเลย
ถูกรางวัลที่หนึ่ง80 ล้านใช่ไหม
เดี๋ยวตอนเช้านี่เราก็
น้องธรรมะจะเอา 80 ล้านให้คุณแม่
ถวายสังฆทานกันเลยนะถวายสังฆทานกันแล้วก็
นี่ มา
รวมรับประทานอาหารกัน
วันก่อนนะหนูบอกหวยแม่ถูกหวยลาวแต่
เดี๋ยวเดินมา เข้ามาแถวเดียวก็ได้
ไปกราบ ไป
แม่
นะจะได้ไม่เดินสวนทางกัน
กราบหลวงพ่อไปต่อแถวเลยไปก่อนเลยลูก ยกไปเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ อยู่ที่บ้านขายอะไรนะลูก
สเต็กเด็ก
ขายอะไรนะ
เด็ก
ขายสเต็ก
แล้วก็จะ
ทำเป็นไหมชอบกินไหม ชอบกินไหม
กินอาหาร
<laughs> ชอบกินครับ เอาไปต่อคิวเลยลูก ช่วยคุณแม่ถือ เนี่ยมาทำบุญกับคุณแม่นะครับเนี่ยคุณแม่โชคดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดู ระวังมันแตกนะลูก
เอาไปก่อนค่อยเอาไปก่อนไปเดินทีเดียวก็ได้ ยังดูมันไง
<laughs> ครับสวัสดีครับคุณ
แม่มาจากร้อยเอ็ดที่โทรหามื้อวานไหมคะ
โอ้ครับ
ได้แนวมาฝากอยู่แต่ว่า แม่บ่ได้กลับง่ายดอกรอให้แล้วธุระก่อนเนาะ
ครับขอบคุณครับแม่ครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงด้วยครับแม่ครับครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ ได้อาศัยแล้วพอได้ถาม
ครับขอบคุณครับแม่ครับ กินข้าวกันเนาะแม่ค่อยกลับเนาะครับ
ค่ะค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ อ๋อ อนุโมทนาบุญเลย เดี๋ยวค่อยเจอกันไหมเจอกัน ลงไปว่าลงไปกรุงเทพเดี๋ยวตอนไม่ได้ลงไปกรุงเทพทุกปีเลย
เอามาขนมาขน
ก็อยู่บางใหญ่ ปทุมธานี ปทุมธานีก็สุขุมนะ คลองสุขุมนะ ไปเด้อ
นี่ครับสองแม่ลูกเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ โชคดีได้หลายแสนนะครับ ก็เลย ตั้งใจจะมาทำบุญกับหลวงพ่อครับ อธิษฐานผ่านทางมือถือ ครับ ก็มาครั้งแรกนะครับพาลูกมาครั้งแรกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชม ที่บ้านก็ทำธุรกิจขายสเต็กเปิดร้านขายสเต็ก ตอนที่ รัฐบาลไทยออกเขาก็โทรหาผมเลยโทรถามทางนะครับว่าเขาอธิษฐาน ผ่านทางช่องแล้วเขาก็ได้โชคครับ ก็ดีใจมากๆเลยกับน้องธรรมะครับกับคุณแม่มาถึงเมื่อคืนตี 4นะครับที่วัด นี่นะครับดูน้องธรรมะนะ น้องธรรมะกับคุณแม่นะครับ โชคดีหลายแสน เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรี ครับ น้องธรรมะ นี่ เขาโชคดีหลายแสนเลยนะเขามากราบหลวงพ่อมาจากจันทบุรี
เราคิดซื่อๆเรายกมืออยู่
อะไรก็
ยกมือเอาหุ่นใส่หัวอยู่
ครับ
เออ นั่นกินเรา
นั่นแหละ โชคดี คนมีบุญสัมพันธ์เนาะ มีบุญสัมพันธ์ นี่ไปดูน้องธรรมะ เนี่ยมาดู เนี่ย เป็นยังไงบ้างได้กราบหลวงพ่อแล้วลูก ดีไหมได้ขนม ได้ขนมด้วยนี่หลวงพ่อ ดื่มนะครับ เป็นสิริมงคลกับเรา เป็นไงบ้างครับได้กราบหลวงพ่อแล้ว
ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะดีใจค่ะที่ได้มา
สมดัง ครับ สมดังที่เราตั้งใจมาแล้วเนาะครับ
ค่ะ หวังว่าจะได้กลับมาอีก
ก็ ครับก็ขอ
หลวงพ่อบอกว่ากลับไปให้โชคดีมีโชคมีลาภ
อ๋อหลวงพ่อบอกแบบนี้ใช่ไหม
สาธุค่ะ ค่ะ
ครับอธิษฐานตั้งจิตเอานะครับ
ค่ะ
ครับก็ขอให้โชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนี่ คนเก่ง น้องธรรมะนะครับได้กราบหลวงพ่อชุมพรแล้ว มาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ กระเป๋าตังค์ท่าน ไม่จับนะครับเพราะว่ามีปัจจัยอยู่ในนั้นนะครับ
มีใครมีสิ มีหนี้อยู่หรอก มีหนี้ก็ปลดหนี้
นี่แหละนะครับคนไหนที่มาถ้าได้คุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะคุยด้วยประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วก็จังหวะและโอกาสของเราที่เราจะคุย กับหลวงพ่อนะครับ อันนี้ไม่มีคิวนะครับ เป็นการมาร่วมทำบุญ ตักบาตรถวายสังฆทาน ด้วยกันที่วัดป่าอรุณธรรมทุกวันช่วงที่หลวงพ่ออยู่ที่วัดนะครับ ก็จะมี การมาเข้ากราบหลวงพ่อแบบนี้แหละนะครับ มาเข้ากราบ บางคนก็ได้พูดนาน บางคนก็อาจจะได้พูดน้อยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวที่ คุยให้หลวงพ่อฟังนะครับ แล้วหลวงพ่อสนใจในเรื่องที่เราพูด มากน้อยแค่ไหนครับ